สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube แล้วก็ Facebook ของ GIGJINGJING ด้วยนะครับ <laughs> เอาล่ะวันนี้เนี่ยกลับมาในEP Talk นะ ตอนนี้เป็น EP ที่ 2 แล้วนะ วันนี้นะกิ๊กก็เลยอยากจะมีเรื่องที่จะมาพูดคุยกับคุณผู้ชมแล้วก็เพื่อนๆเป็นอย่างมากเลยทีเดียว <laughs> เนื่องจากแบบต้องรีบอัพคลิปไง <laughs> เพราะว่าเพิ่งแบบเริ่มทำ YouTube อะไรใหม่ๆอย่างเงี้ยนะทาง YouTube หรือคนแนะนำในการทำ YouTube ก็บอกว่าให้อัพคลิปอยู่แบบเรื่อยๆอะไรอย่างนี้ เอาล่ะวันนี้เนี่ยกิ๊กมีประเด็นอยู่หนึ่งประเด็นกิ๊กเนี่ยไปเจอใน Facebook แต่ว่ามันเป็น Facebook ส่วนบุคคลแหละพอดีว่าเขาเอามาโพสต์แล้วก็ได้มีการสรุปเกี่ยวกับเรื่องของเหตุผลปัญญาอ่อนที่แบบว่าใครเคยเจอเหตุผลปัญญาอ่อนบ้างคือเขาไปรวบรวมในกระทู้อะไรเงี้ยแล้วมันเป็นเหตุผลที่แบบทุกคนหลายๆคนเจอกันมาจริงๆกับตัวว่าเฮ้ยเหตุผลเนี้ยได้เหรอวะ <laughs> เหตุผลเนี้ยกูโดนเทได้เหรอวะอะไรอย่างเงี้ย <laughs> เอาล่ะเดี๋ยวมาดูกันดีกว่าเดี๋ยวกิ๊กลองเปิดดู Facebook ก่อนอันนี้เขาชื่อว่าคุณศาสดาธนาบริรักษ์ซึ่งเขาเปิดเป็นสาธารณะไว้ซึ่งเขาไปเหมือนแบบไปอ่านโพสต์หนึ่งในกลุ่มหาคู่อะไรเงี้ยแล้วเขาก็คือเปิดก็มีคนเปิดประเด็นมาเกี่ยวกับเรื่องแบบเหตุผลปัญญาอ่อนที่สุดที่แบบว่าเคยเทหรือว่าลดคะแนนในการคุยกันลงหรืออะไรอย่างเงี้ยเหตุผลแรกเลยนะคือแบบกิ๊กอ่านไปกิ๊กก็ดูแบบว่าเฮ้ยเหตุผลแค่นี้เหรอ <laughs> อ่ะอย่างเหตุผลแรกเคี้ยวอาหารเสียงดังซดน้ำซุปดังอันนี้มันก็ไม่ควรแหละเว้ยเวลาแบบว่าเฮ้ยถ้าไปเดทกันแล้วแบบมานั่งเคี้ยวอาหารหรืออะไรเงี้ย <laughs> เอาเป็นคุณผู้ถ้าเป็นเพื่อนเพื่อนคิดว่าจะไปต่อไหมกิ๊กว่ากิ๊กเทอ่ะกิ๊กรับไม่ได้นะเนี่ยแล้วมันก็จะมีเหตุผลหลายเหตุผลนะอย่างเช่นเสลอเรียกที่รักเร็วเกินไปเพิ่งเดทกันเฮ้ยแต่ว่าสำหรับคนที่เขาไม่เคยมีคู่มาก่อนอะไรอย่างเงี้ยการที่เขาบอกว่าโดนแบบว่าโดนเรียกว่าที่รักมันก็โอเคเหมือนกันนะ <laughs> ส่วนตัวนี่อันนี้ส่วนตัวล้วนๆเหตุผลต่อไปเล็บยาวดูดนิ้วแคะขี้มูกโอ้อันนี้ก็รับไม่ได้จริงๆนะ <laughs> รับไม่ได้อยู่นี่รับไม่ได้แบบยังไงอะก็คือแบบไปเดทกันปุ๊บเห็นเล็บยาวแล้วแคะขี้มูกเหรออย่างเงี้ย <laughs> เราก็ปั้นปั้นแล้วก็โปยแคะปั้นโปย <laughs> เราไม่ได้อันนี้รับไม่ได้อันนี้รับไม่ได้จริงๆห้ามไม่ให้กินเฟรนช์ฟรายว่ะมีเหตุผลที่แบบห้ามไม่ให้กินเฟรนช์ฟรายแล้วก็โดนเทอย่างเงี้ย <laughs> เขาหวังดีมันเป็นอาหารขยะหรือเปล่า แล้วก็ พูดว่าหมาปอมน่าเกลียดโดยไม่รู้ว่าเราอ่ะเป็นคนเลี้ยงหมาพันธุ์ที่มันเป็นพวกปอมปอริเนียนอยู่อะไรอย่างงี้ เฮ้ยบางทีมันก็เป็นเรื่องบังเอิญมันเป็นเรื่องบังเอิญที่เราเทคนอื่นอย่างนี้ มันก็เป็นไปได้ไงเขาอาจจะไม่ได้สมพงษ์กับเราอะไรเงี้ยดันมาพูดเรื่องที่แบบว่าเฮ้ยมันเป็นเรื่องของเรา เราเซนซิทีฟกับเรื่องหมาพันธุ์ปอมเปอเรเนียน เทแม่งเลยจบ นามสกุลไม่เพาะว่ะนามสกุลไม่เพาะก็โดนเทเหรอ ได้เหรอ เห็นน้ำลายยืดตอนหัวเราะ อ่ะเห็นน้ำลายยืดตอนหัวเราะ แต่กิ๊กว่าหลายๆคนเป็นนะเว้ย <laughs> บางทีมันเหมือนมันเป็นอาการแบบ สำลักน้ำลายแล้วก็ <laughs> วิน้ำลายหยดเรื่อง <laughs> เดี๋ยวดูก่อนว่ามีเหตุผลอะไรอวยประยุทธ์อันนี้ไม่พูด <laughs> อันนี้หนูขอไม่พูดนะ ขนจมูกโผล่งอนดกออกมานอกรูจมูก เฮ้ยแต่ว่าเป็นผู้ชายอ่ะผู้ชายก็ต้อง grooming ตัวเองป่ะบางทีแบบจะมาเอะอะขนจมูกโผล่ก็ไม่ได้เด้อ ดันดันมันเข้าไปก่อนเด้อแล้วค่อยไปเดทเด้อ อ่ะเหตุผลต่อไป เดี๋ยวลองไล่ดูเหตุผลที่แบบเฮ้ยมันจึกจึกนิดนึงดิ เดี๋ยวดูก่อน ไปเดทที่ร้านอาหารดังแต่อีกฝ่ายสั่งไข่เจียวหมูสับกับแกงจืด <laughs> แต่กิ๊กก็เป็นนะเว้ยแบบว่าสมมติว่าเวลาไปกินข้าวครอบครัวอย่างงี้ใช่ป่ะสมมติเป็นร้านอาหารดีๆอ่ะกิ๊กจะชอบสั่งไข่เจียวหมูสับอันนี้เป็นหนึ่งกิ๊กโดนอีนี่เทแน่นอนถ้าเกิดว่ากิ๊กเป็นคนสั่งไข่เจียวหมูสับอะไรอย่างงี้ แต่ แล้วไงคือการสั่งไข่เจียวหมูสับกูเห็นไข่เจียวหมูสับหมดก่อนตลอด จริง แต่อยากรู้เหมือนกันเนาะว่าแบบว่า ในประเทศไทยอ่ะ คนชอบกินไข่เจียวใส่หอมหัวใหญ่ไหม อันนี้เด็ดมากกิ๊กอยากรู้มากเพื่อนๆช่วยตอบแบบสอบถามกิ๊กทีเถอะเดี๋ยวกิ๊กจะทำแบบสอบถามแล้วก็ใส่ไว้ใต้คลิปนี้นะแล้วก็ ไปช่วยตอบแบบสอบถามทีเดี๋ยวกิ๊กมีของรางวัลให้แล้วกันสำหรับทุก คนที่มาตอบเลยกิ๊กมีเป็นสเปรย์ตะไคร้ ไม่ได้เอามาแต่กิ๊กให้จริง เดี๋ยวกิ๊กจะทิ้งลิงก์ไว้แล้วก็ไปช่วยตอบคำถามหน่อยอยากรู้เหมือนกันว่าคนในประเทศไทยเนี่ย ชอบกินไข่เจียวเยอะไหม อะไรอย่างนี้หรือชอบกินไข่เจียวใส่หอมหัวใหญ่ไหม แต่กลับเข้าประเด็นก่อน <laughs> กลับเข้าประเด็นก่อนคือโดนเทเพราะว่าอีกฝ่ายสั่งไข่เจียวหมูสับกับแกงจืด บ้าแต่ว่า เป็นเหตุผลเหรอ <laughs> ก็บางทีเขาอาจจะชอบกินไข่เจียวหมูสับก็ได้เว้ยแต่ว่ามันแค่แบบว่ามันดูไม่ make sense สำหรับ คนที่ไปเดทด้วยอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็เห็นไข่เจียวหมูสับหมดก่อนตลอดอะทำมาเป็น อ่ะต่อไปดูกันซิมีอะไรบ้าง ต่อไปเสื้อเหม็นเปรี้ยว เฮ้ยอันนี้สำคัญอันนี้สำคัญมาก เสื้อเหม็นเปรี้ยว เสื้อเหม็นเปรี้ยวเพราะอะไรบอกว่า <laughs> เพราะว่าไม่ตากแดดเหรอ เฮ้ยกิ๊กก็เป็นเมื่อก่อนเนี่ยเป็นเว้ยเป็นเพราะว่า คือถ้าหลายๆคนเนี่ยจะอยู่คอนโดหรืออะไรอย่างเงี้ยใช่ปะเวลาซักเสื้อผ้าชอบไปตากนอกหน้าระเบียงใช่ปะแต่ว่าหน้าระเบียงอะเหมือนแดดมันส่องไม่ถึงเว้ยแล้วก็มันก็เลยทำให้เสื้อมันมีกลิ่นอะไรอย่างเงี้ยแล้วถ้าเกิดว่าเหงื่อออกอะไรเงี้ยมันก็จะ ยิ่งมีกลิ่นเข้าไปอีกซึ่งมันไม่โอเคไง <laughs> อ่ะอันนี้อ่ะเหตุผลนี้รับได้อันนี้ก็ต้องไปดูแลตัวเองเนาะ ปากมีกลิ่นถั่วตลอดเวลา <laughs> เป็นไง ปากมีกลิ่นถั่วกลิ่นแมงเหรอเออกิ๊กก็เคยนะกิ๊กเคยเจออยู่นะ คนที่แบบว่ามีกลิ่นปากที่เหมือนแบบว่า เหมือนกินถั่วตลอดเวลา บ้า สำรวจก่อน <laughs> กิ๊กเป็นคน observe เรื่องกลิ่นปากมากคุณ <laughs> เพื่อนๆไม่มีของเราไม่มีนะ เอาล่ะมีอะไรอีก ทักเรื่องสรีระรูปร่างหน้าตาอันนี้ก็ดูไม่ดีนะอันนี้เป็นการบูลลี่นะใครบูลลี่แบบนี้เลิกกับมันไปเลยเทมันไปเลยไม่ต้องไปสนใจมัน พกตะเกียบส่วนตัวไปร้านอาหาร <laughs> พกตะเกียบส่วนตัวไปร้านอาหาร เขาอาจจะไฮยีนก็ได้เหตุผลนี้อะถ้าทุกคนคิดว่าถ้าเกิดมีคนพกตะเกียบไปทุกคนจะเทเขาไหม เฮ้ยเขาอาจจะเป็นคนรักสะอาดก็ได้นะเว้ย แต่งตัวเฮ้ยเราไม่มีสิทธิ์ตัดสินใจว่าใครแต่งตัวนู่นนี่นั่นอะไรอย่างงี้ สไตล์เขาอาจจะไม่เข้ากับเธอดังนั้น คนที่ผิดคือเธอเว้ยเขาไม่ใช่คนที่แต่งตัวเฮ้ย ไม่กินผัก ไม่กินผักก็เลิกกับเขาหรอเขากินวิตามินก็ได้ปะให้เขากินวิตามินไหม <laughs> อันนี้ก็คือเป็นแบบว่า ที่เขารวบรวมมาว่ามันเป็นเหตุผลปัญญาอ่อนที่สุดแล้วก็มีผล ในด้านของอารมณ์ในการคุยกับอีกฝ่ายนึงเพื่อแบบว่าอีกฝ่ายนึงอาจจะลดคะแนนลงหรือว่าโดนเทกันไปเลยนะแต่ว่าถ้าเกิดว่าเพื่อนๆเนี่ย มี เหตุผลอะไรที่เคยแบบโดนแบบว่า โดนเทเพราะว่ามีเหตุผลอะไรที่แบบดูไม่ make sense กับฝ่ายตรงข้ามอะไรเงี้ยคอมเมนต์ให้กิ๊กหน่อยเถอะกิ๊กอยากรู้ <laughs> กิ๊กเป็นพวกอยากรู้ชอบเผือกชอบเสือกอะไรอย่างงี้โพสต์มาคอมเมนต์มาเดี๋ยวกิ๊กจะตามอ่านนะเอาจริงๆอ่ะยังไงก็เดี๋ยวคลิปหน้า จะต้องมีสาระขึ้นนิดนึง คลิปวันนี้อาจจะดูไม่มีสาระนิดหน่อย แต่ว่า <laughs> มันเป็นเรื่องที่กิ๊กอยากจะมาพูดคุยกับเพื่อนๆนะ อยู่บ้านก็เหงาอะไรอย่างนี้ เอาล่ะ ยังไงก็อย่าลืมคอมเมนต์กันไว้ แล้วก็อย่าลืมไปตอบแบบสอบถามให้กิ๊กหน่อยละกัน เพราะว่ากิ๊กอยากรู้มากเลยว่าแบบ คนไทยชอบกินไข่เจียวไหม <laughs> ชอบกินไข่เจียวเยอะไหมอ่ะ อันนี้เป็นเรื่องที่แบบอยากรู้ แล้วก็เดี๋ยวกิ๊กจะมี ของตอบแทนสำหรับ เพื่อนๆที่ได้เข้ามาตอบแบบสอบถามแล้วกันนะ ยังไงก็ฝากติดตามด้วยแล้วกันนะครับกับYouTube Channel ของกิ๊ก GIGJINGJING แล้วก็ไปตามกดไลค์กดแชร์ด้วยในแฟนเพจนะ GIGJINGJING เหมือนกัน GIGJING แล้วก็ JING สำหรับวันนี้ไปก่อนนะ อย่าลืมคอมเมนต์มานะ กิ๊กจะตามอ่าน <laughs> บ๊ายบาย